สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ เป็นบ้านบาร์บี้นะคะที่ เดียจัดเองนะคะ คือทำเองหมดทุกอย่างเลย เอ้ยไม่ได้ทำเองหมดทุกอย่างสิ จัดเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็บางส่วนก็ทำเองก็มีนะ เดี๋ยวดูกันเลยนะคะ ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องนอน อันนี้เป็นพวกโปสเตอร์รูปภาพต่างๆนะคะ เป็นวอลเปเปอร์สีชมพูด้วยนะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะที่เดียมาจัดมาแปะมาอะไรทั้งหลาย นี่เป็นโปสเตอร์นะคะ อันนี้เป็นโทรทัศน์ค่ะ เป็นรายการทีวีของบาร์บี้นะ หัวเตียงนะคะก็จะมีโต๊ะค่ะ มีของตั้งโชว์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสมุดพาสปอร์ตนะคะ ที่เขาแถมมา กับเจ้าตัวสติกเกอร์บาร์บี้นะคะ แล้วก็จะมีโซฟากลม หมอนอิง แล้วก็หมอนไว้กอดนะคะ โซฟานี่เดียเย็บเองนะ โซฟากลมอันเนี้ย ก็จะมีเป็นตะกร้า เอ้ยไม่ใช่ เป็นเปลสุนัขนะคะนี่ ก็จะมีสุนัข ตัวน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าลาก ไว้ไปเดินทางด้วยไปเรียนด้วยนะคะ พื้นนะคะจะเป็นสีส้มลายทางนะ ลืมบอกไป ก็จะมี รีโมททีวีด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เป็นเตียงค่ะ เตียงนี้ก็ทำเองเลย แข็งๆนะ แล้วก็เป็นผ้าปูที่นอน แล้วก็มีผ้าห่ม มี หมอนอันนี้เดียเย็บเองเลยนะคะ มีจักรนะคะ ที่บ้านมีจักรก็เลยเย็บเอง มีตุ๊กตา นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปนะคะ จะเป็นห้องนอนของเด็กค่ะ เป็นห้องนอนเชลซีนะคะ ก็จะมีเชลซีนะคะ ห้องเชลซี <laughs> พูดผิดนะคะ ห้องเชลซีจะรกนิดนึงนะคะ ก็คือไม่ ค่อยจะมีพื้นที่มากเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะ เป็นนุ่มๆเลยนี่ยัดผ้าใส่เข้าไปนะคะ ก็ถ้าพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ เพิ่งตื่นเช้ามามึนๆนิดหน่อย <laughs> นะอันนี้เป็นหมอนข้าง มีผ้าห่ม มีผ้าปูที่นอนลายทางนะคะ เป็นตุ๊กตาเป็ดตัวเล็กนะคะ เป็ดดีลักคูม้า เป็นเป็ดของซานเอ็กนะคะ อันนี้เด็กก็ได้มากับกล่องขนม มีหมอนนะคะ มีพับ แล้วก็เป็นหมอน แล้วก็เป็นโคมไฟ มีกีตาร์ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวขอนำเชลซีออกก่อนนะคะ ก็จะมีถาดอาหารนะคะ ถาดนี้เดียพับเองนะ แล้วก็เป็น ครีมเค้กนะคะ มีนมช็อกโกแลต แล้วก็ซาลาเปาค่ะ เป็นโต๊ะนะคะ ตรงนี้ จะเป็น ลิ้นชักนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็ทำจากกล่องไม้ขีดไฟนะคะ ก็จะมีเป็นหนังสือนิตยสารบาร์บี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องบลายกล่องบลาย อันนี้เดียทำเองนะ เดียปริ้นออกมาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะมาพับตามรอยนะคะ เข้าไปพิมพ์ว่า Blind Mini Box นะคะ ก็ไปหาดูได้นะ คือปริ้นออกมาพับอะ เดี๋ยวเดียจะเขียนไว้นะคะ Blind Mini Box โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็เป็น Blind เหมือนกัน นี่ Blind ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสืออ่านหนังสือของเชลซีนะคะ ก็จะมี ที่นั่งกลมๆเหมือนกันนะคะโซฟา เป็นโต๊ะทำเองค่ะ มีคอมพิวเตอร์ มีหนังสือ แล้วก็มีที่เสียบดินสอ ก็มีพวกไม้บรรทัดนะ อาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ มีโทรทัศน์ค่ะ มีพรม แล้วก็มี stand นะคะ มีสติกเกอร์ด้วยค่ะ พื้นนะคะจะเป็นลายเจ้าหญิงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปนะคะจะเป็นห้องนอนนะคะของนิต้านะคะ แล้วก็เป็น Monster High นะคะ นี่เป็นห้องเป็น Monster High นะคะ ที่เดซิมาใหม่ มันเหมือนไม่ใช่ Monster High เลยอะจริงๆนะ ดู ใครรู้นะคะ ว่าตัวนี้เป็นตุ๊กตาอะไรก็คอมเมนต์บอกเดียด้วยนะ เพราะเดียไม่รู้ว่าหน้าตามันคล้ายๆ Monster High นะ ก็มีไอ้นี่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม เนี่ยเป็นใบไม้อะไรเงินเงินอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็นชุดเป็นชุดแท้นะคะนี่ เป็นชุดมากับตัวมันเลยนะคะ เด็กก็ยังไม่ได้ถอดออกเลย ผมก็มีไฮไลท์ด้วยนะ ไฮไลท์สีฟ้า แล้วก็เป็นเตียงนอนนะคะ เตียงนอนเป็นผ้าปูแล้วก็เป็นผ้าห่มแล้วก็หมอนข้าง มีหมอนด้วยนะคะ หมอนลายสวยมากเลย ก็คือแม่เราทำงานเย็บผ้านะ แต่ว่าแล้วเดียก็ไปเอาเศษผ้าแม่มาเย็บนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นเตียงนอนของนิต้านะคะ นี่นะคะชื่อนิต้า เป็นบาร์บี้ไม่แท้นะคะ แต่ Monster High นี่บาร์บี้แท้นะ แล้วก็ไม่รู้มันเป็นบาร์บี้อะไรนะคะ Monster High อ่ะ นี่ ก็จะตัวเล็กนะคะ เป็นตัวเล็ก แล้วก็จะเป็นเตียงนะคะ เป็นผ้าปูนะคะ ลายอะไรสมอเรือนะคะ นั่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย แล้วก็เป็นผ้าห่มลายทางนะคะ มีหมอน หมอนมีอยู่4ใบ แล้วก็มีตุ๊กตา เป็นสกุชชี่ที่มันขาดจากพวงกุญแจมันแล้วนะคะ มีหมอนข้าง แล้วก็มีม้าโพนี่นะคะ ไม่มีอะไรมากนะห้องนี้ คือมันใช้พื้นที่ในการไอ้นี่เตียงเยอะไปหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู ห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปนะคะ จะเป็นห้องครัวนะคะ ที่เดียทำเอง ที่เดียจัดเองนะคะ อันนี้เป็นตู้เย็นทำเองนะคะ นี่ปลื้มมากเลย เพิ่งทำเมื่อวานนี้เองนะ นี่ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะคะว่ามีอะไร แล้วก็อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ เป็นเซตห้องครัว ก็จะมีโทรศัพท์ มี ไมโครเวฟ มีเป็นตู้นะคะ เก็บเป็นผลไม้ต่างๆนะ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานหมุนได้นะคะ มีกระทะกับตะหลิว ก็เป็นเตาแก๊สค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางอาหาร ส่วนนี้นะคะเป็นตู้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เก็บไข่ไก่นะคะ ไว้ทำเค้ก อันนี้เดียปั้นเองนะ ไข่ไก่อะ เป็นพายสตรอเบอรี่ปั้นเองนะคะ ปั้นจากดินน้ำมัน แล้วก็เป็นพิซซ่านะคะ เป็นยางลบ เดียซื้อมา นี่ก็เป็นตู้เย็นเล็กค่ะ ก็คือตู้เย็นเล็กมันใส่ของได้ไม่มากใช่ไหมนี่ก็เลยทำตู้เย็นใหญ่ ก็มีไอศครีม มีคัพเค้ก คัพเค้กดีมี2อันนะ แล้วก็เป็นเค้กค่ะ อันนี้เป็นตู้นะคะ ไว้เก็บเป็นหม้อนะคะ หม้อนี่เดียปั้นเองนะ เดียปั้นไม่สวยนะ แล้วก็เป็นแก้วไวน์นะคะ แล้วก็เป็น จานค่ะ อันนี้เป็นเค้กปั้นเองอยู่ข้างในนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ตรงนี้ อุ๊ย ขออภัยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาผิง คือเดียไม่รู้จะไปไว้ไหน <laughs> อันนี้ก็เป็นกาน้ำนะคะ กาน้ำ แล้วก็จะมีเป็นอ่างล้างมือ เอ้ย อ่างล้างจานนะคะ ก็อีกอันนึง อันนี้เป็นอ่างล้างจานสำหรับเด็กนะคะ มันจะเตี้ยๆ มีหยอกน้ำค่ะ ที่มันมากับเจ้ากาน้ำเนี่ยนะคะ มีมีด อุ้ย มีมีด แล้วก็เป็นนี่เลย <laughs> ตอนเช้านี่ซุ่มซ่ามจัง มันเกี่ยวกันไหม โอเค นี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ มีโต๊ะแล้วก็เป็นเก้าอี้ แล้วก็เป็นน้ำส้มแฟนต้า โอเค อย่างที่สัญญาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะ ว่าตู้เย็นเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นที่จับนะ เปิดตู้เย็นเดี๋ยว ดูช่องฟิตกันก่อนเลยนะคะ ช่องฟิตนะคะก็จะเป็นเค้กค่ะที่เดีย แช่ไว้แล้วก็มีคิทแคทด้วยนะคะ นี่คิทแคท คิทแคทใหญ่ไปหน่อยนะ คือจริงๆมันเป็นที่ติดตู้เย็นน่ะ เห็นไหม แต่ว่า ก็เอามาเล่นกับบาร์บี้นะ เดี๋ยวไปดูช่องแช่ธรรมดากันนะคะ ช่องแช่ธรรมดานะคะ ก็จะมีเป็นอาหารทั้งหลายแหละนะคะ ก็จะมีไก่ มีฮอทดอก มีชาเขียว แล้วก็เป็นไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดออกมาให้ดูนะ นี่นะคะ จะไปเก็บ <laughs> เป็นพวกผักผลไม้นะคะ ก็ปั้นเองบ้าง แล้วก็ซื้อมาบ้างนะ เป็นลิ้นชักตู้เย็น แล้วก็เป็นนี่เลยค่ะ เป็นที่วางน้ำนะคะ มีน้ำโค้ก มีนม น้ำสไปซ์ แล้วก็น้ำส้มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องแต่งตัวนะคะกับห้องน้ำ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันก่อนห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก แล้วก็เป็น ที่วางนะคะ เป็นวางหวีแล้วก็น้ำหอม มีลายกุหลาบด้วยนะคะ น้ำหอมอาจจะมองไม่เห็นเพราะกล้องเรียนไม่ค่อยโฟกัส ก็เป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวมีชักโครกเปิดได้ อันนี้ทำเองนะเป็นกระจกอีกอันนึงนะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะ พื้นจะเป็นสีน้ำเงินแล้วมีพรมค่ะวอลเปเปอร์นะคะจะเป็นสีลายแบบ สดใสนะ เหมือนอยู่ในห้องน้ำจริงๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ระหว่างห้องน้ำกับห้องแต่งตัวก็จะมีฉากกั้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวลิ้นชักตรงนี้ก็ เก็บเป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ อันนี้เป็นชุดราตรีแล้วก็มีรองเท้า อาจจะมองไม่เห็น มีไม้แขวนเสื้อด้วยนะคะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าผู้ใหญ่ ก็จะมีเสื้อผ้าทั้งหลาย ก็จะมีกล่องรองเท้า เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะ โอเคนะคะ ก็เอาออกมาได้แล้วเนาะ ก็จะเป็นรองเท้าทั้งหลาย นี่นะคะ แต่เดียชอบ คู่นี้นะคะ เป็นคู่โปรดเลย แล้วก็คู่นี้ด้วย คู่นี้ด้วยนะคะ สวยมาก ที่เดียชอบนะคะ เป็นของแท้หมดเลยนั่นเอง นี่ แล้วก็ไหนอีกอะอ๋อคู่นี้คู่นี้ คู่นี้ นี่ด้วยนะคะ สีคู่นี้ที่เดียชอบ โอเค เดี๋ยวกลับไปดูกันนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เป็นกล่องเก็บ กระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เลย เป็นเครื่องซักผ้า อันนี้ก็จะเห็นไหมไม้ข้างในอ่ะ เป็น ไม้ถูพื้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีโซฟา มีเจ้าของบ้านนะคะ เป็นเมอร์ซี่ เขาชื่อบาร์บี้ นะ ไม่รู้จะเรียกว่าเมอร์ซี่หรือบาร์บี้ดีนะคะ ก็เรียกเป็นบาร์บี้แล้วกัน เป็นโซฟากลมค่ะ เป็นที่ปักเข็มหมุดนั่นแหละ เดี๋ยวมาเล่น แล้วก็เป็นเนี่ยโซฟาที่เดลี่เพราะว่ามันนานแล้วนะคะ คลิปนานแล้ว มีอาหารด้วยนะคะ เป็นยางลบ โซฟาทำเองค่ะ ก็เป็นพื้นนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปนะคะจะเป็นห้องเรียนพิเศษนะคะ ก็ไว้ให้เด็กมาเรียนนะ ก็เป็นพวกชอล์กพวกอะไรทั้งหลายบลาๆนะคะ ก็เป็นเก้าอี้ค่ะ ก็ต่อจากห้องรับแขกเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดู ชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นแพเป่าลมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทำเป็นกระดาษลังนะ นี่แล้วก็เป็นน้ำค่ะ เป็นอ่างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ โอเค เดี๋ยวไปดู ชั้นต่อไปเลยค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่ก็มีเป็นอาหารทั้งหลาย เป็นเตาอบนะ มีเป็นเค้กด้วยนะคะ ข้างในก็จะเป็นขนมปังนะคะ ใส่ อะไรอะ อะไรพวกนี้นะคะ โอเค เดี๋ยว ไปดูที่ต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ จะเป็นโรงจอดรถนะคะ ก็เป็นรถทำเองนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายกันมายาวนานกันมากแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Deer Piyada Lover ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Deery lovely Channel นะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย